Yeah. Ayaz. Ayon. We got another one.
My girl, my girl, my girl. Yeah. And I'm so proud to call you my girl, my girl, my girl, my girl.
Yeah.
Yeah. And I'm so
Yeah. You not the mother girls. It's different when I approach you. I'm not the mother guys. It's different when I hold you.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทำไมดูเราห่างเหินกันจังเลย
สวัสดีค่ะ ก็นิดนึงเพราะว่าวันนี้จะไม่มีแค่เพียงเราสองคน
จริงเหรอเว้นที่ว่างไว้ให้ใจเราหน่อยได้ไหม
ใช่เว้นที่ไว้พี่เรียกได้ว่าวันนี้พี่ตามใจของตาลพี่รู้
ตามใจตาเลย
ตอนนี้
ครับ
วันนี้ของเราเป็นสาวน้อยน่ารัก
ผมได้ข่าวว่ามี VTR ให้ชมด้วย
อ่ะแน่นอนแน่นอนก่อนที่เราจะได้รู้จักตัวจริงของเธอว่าจะน่ารักขนาดไหน
ใช่ไหม เซียนจัดแล้ว ครับ
เราไปดู VTR เรียกน้ำย่อยกันเลยจ้า
My Girl วันนี้ น้องฟิล์มสาวน้อยน่ารักช่างพูดเจรจาเฮฮาปาจิโกะ สนิทเข้าหากับผู้คนได้อย่างง่ายดาย การเป็นเฟรชชี่ปีหนึ่งในรั้วมหาลัย จึงไม่ใช่ปัญหาสำหรับเธอ ถึงกับมีคนขนานนามให้เธอว่าเพื่อนน้อยไม่ใช่น้องฟิล์ม และด้วยรอยยิ้มที่สามารถสะดุดทุกสายตาทำให้น้องฟิล์มมีโอกาสเติมเต็มประสบการณ์ให้กับตัวเอง ในการประกวด Gossip Girl รอบ 20 คนสุดท้าย ต่อด้วยการโลดแล่นประกายแสงคว้าตำแหน่งรองอันดับ 3 Miss Motor Show 2013 น้องฟิล์มยังมีความใฝ่ฝันอันสูงสุดกับการมีเงินทองมากมายใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด เธอจึงวางเป้าหมายเริ่มต้นด้วยธุรกิจส่วนตัว เปิดร้านอาหารแสนโรแมนติก จิบกาแฟได้ในยามบ่าย สวีทหวานในยามค่ำคืน My Girl ของเรา น้องฟิล์มจึงอยากจะมีเชฟหนุ่มใจดีสักคนมาช่วยออกแบบทั้งร้านและอาหารกับเธอ
นี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนชอบทำอาหารเปล่า
เฮ้ย ชอบมากครับ
ตรงเลยจ้ะ
ชอบ สุดๆเลยผมเป็นคนที่แบบว่า
คือชอบอะไรชอบกิน
ชอบกินแล้วก็ชอบทำด้วยทั้งสองอย่างเลยแต่ผมขอบอกครับวันนี้เราไม่เปิดให้โทรเข้ามานะครับทางบ้าน
หรือว่าชอบทำ ทำไมจะ
ไม่มีครับผมกักไว้คุยเองคนเดียวแล้วครับ
กาคุยเองคุยเองเลยทำภาพทำสองเสียงเลยสองสายเลยบอกไฟกันเอง
ผมขอเลยครับ วันนี้เราไม่รับสายครับไม่รับสาย
โอเคเป็นรายการจบพอไม่ต้องแล้วอย่างนี้เลยไหมไม่น้องตาล
ปิดรายการครับ ไม่ได้เหรอ
น้องตาลก็แค่เอาใจช่วยของลูกทีมน้องตาลให้ชนะเจ๊ก็พอแล้วนะ
นะแค่นั้นเอง
แค่นั้นเองเดี๋ยว
แล้วถามว่าผมจะได้ 1,000 บาทเหมือนเขาไหมผมจะได้ไปคุยต่อกับน้องฟรีไหมผมไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยทั้งขึ้นทั้งล่องเสียทั้งนั้น
อัน นี้ก็ไม่รู้ ไม่อันนี้ก็ไม่รู้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะบางครั้งน้องเขาอาจจะไม่เลือกนี้อาจจะเลือกทางนี้ก็ได้อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คารมของแต่ละคนแต่ที่แน่ตอนนี้นะจ๊ะเชื่อว่าหนุ่มๆหลายๆคนเนี่ยอยากจะทำความรู้จักกับน้องฟิล์มกันแล้วเดี๋ยวเรามาพบกับน้องฟิล์มกันเลยค่ะ
จริงหรือเปล่า ครับ ใช่ฮะ เย้ฟิล์มฟิล์ม ยิ้มสวยมากครับขอบอก
นี่ไม่แน่นอนอยู่แล้ว
เอ้ย อืมไอ้อะ
ไอ้ยะ รอยยิ้มพิมพ์ใจนะจ๊ะนี
เออ อื
่
ม เออเอ้ยอย่าเพิ่งนั่งครับอย่าเพิ่งนั่งครับอย่าเพิ่งนั่งครับอย่าเพิ่งนั่ง
อะไรอะไรจะทำอะไรจะทำอะไร
โอ้ยไม่ได้เลย
แกไม่เอาถอดเสื้อแกมาเช็ดเลยล่ะฮะ
โอ้ยผมว่ามันไม่ค่อยนิ่มนะ
ไม่ค่อยนิ่มยังไง
เดินนั่งตรงนี้ก็ได้ฮะนั่งตรงนี้
นั่งตรงนี้ดีกว่า
แรงหลายแรงออกไป
ผมไม่ถือจริงๆผมอนุญาตให้คุณนั่งได้
แต่หนูถือค่ะ
เราอนุญาตคุณจริงๆฟอร์มาลีนมาเลยกลิ่นฟอร์มาลีนมาทันทีเลย
เอาแป๊บนึงเอา ดิ
ไม่เอาไม่ชอบกลิ่นฟอร์มาลีน
เอาดิ มันเป็นแข็งใช่ไหมเอาดิเดี๋ยวจะนั่ง
ไม่เป็นไรเจ๊เชิญครับเชิญครับ
โอ้โหมาเชิญค่ะ
เชิญเลยครับโอ
ไม่เป็นไรไม่เป็น้ไรน้องฟิล์ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าเจอพวกไรพวกเน็ตอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจ๊จัดให้
เอ
เดี๋ยวเจ๊เหยียบกระทืบให้มันตายเลย
อ อุ้ยดูโทษนะโทษนะโทษนะโอ้ย
อันนี้
อะไรคะรังแคหรือเปล่า
ก็เกินไปอันนี้ก็เกินไป
หัวมีเห็บผมก็จะเอาเห็บออกจากหัวให้
เอาเป็นว่าให้น้องฟิล์มอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะฟิล์มปัญจพรศรีสัตรัตน์กุลค่ะ
น
ผมชอบเสียงเขามากี่เลยอะเสียงเหมือนมีอะไรดุ้นคออยู่ตลอดเวลา
<laughs> เออนะ
คือเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กวะฮะ
เป็นอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปกติแบบคนก็จะชอบพูดว่าเอ้ยเป็นคนพูดไม่ชัดแต่จริงๆแล้วพยายามฝึกแล้วแต่มันไม่ได้จริงๆค่ะพี่
ครับ แล้วเวลาร้องเพลงอะครับ
ก็
ได้ไหมก็เสียงจะแบบ
อาจ
เสียง
คามิกาเซ่มาเลยปะ
แบบนี้ไหมแบบว่าบางคนเนี่ยเวลาร้องเพลงอาจจะเสียงมันจะไม่เหมือนกับตอนที่พูดกันอย่างเงี้ย
เออ เหรอ
ก็อาจจะดีขึ้นนิดนึงมั้ง
จริงเหรอร้องได้ปะ
นิดหน่อยค่ะ
sample นิดสิ
รวมตัวมาเองนะ
sample นิดได้ไหม
จัดมาหน่อยฮะ
อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย ฉันรักเธอจัง
นี่เชื่อว่าบัดนี้หนุ่มๆใจละลายเต็มแล้วเสียที่เนี่ยไอ้ข้างๆนี่กองอยู่ที่พื้นอะไร
ละลาย ใจละลายใจละลายละลายละลาย
โอ้โห จริงเหลน
ไอ้จิ้งหรีด เฮ้ยแต่ว่าร้องเพลงเสียงเพราะนะฮะ
เสียงโอเคนะน่ารักน่ารักใสๆเอาอย่างนี้นิดนึงเห็นว่าบอกว่าเป็นเฟรชชี่ปีหนึ่ง
เออครับ อืม
เรียนอยู่ที่ไหนจ้าอะไรยังไง
เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ คณะนิเทศศาสตร์สาขาโฆษณาค่ะ
โอ้ยเด็กแอด
มอรังสิตด้วย
ใช่ค่ะ
มอรังสิตเอาจริงแล้วสาวสวยเยอะนะฮะ แล้วทำไมตอนนั้นเราถึงได้รับเลือกเป็นเฟชชี่ฮะ
บอกอะไรของเธอ
เฟชชี่ก็ปีหนึ่งค่ะ
ใครก็เข้าเฟรชชี่เหรอป้า
อ๋อเหรอ
เจ๊เข้าปีหนึ่งเจ๊ก็เป็นเฟรชชี่เหมือนกันนั่นแหละ
โอ๊ย ไอ้คนไม่มีการศึกษาไอ้บ้านนอกไอ้ไม่เคยเข้ามหาลัย
แป๊บนึง ไปเอาประกาศนียบัตรคืนเข้าไปไอ้ที่จบมาเอาไปคืนเขา
ผมเข้าใจว่าเขาได้เป็นดาว
เปล่า
อ๋อ คือตอนช่วงนั้นยุ่งอยู่อะค่ะก็เลยแบบไม่ค่อยได้ไปรับน้องไม่ค่อยได้ไปร่วม
เออ ครับ คือ
บอกไม่ค่อย
กิจกรรม
จะบอกว่าถ้าเกิดได้ไป
ได้ร่วมกิจกรรมงานเยอะอยู่แล้ว
ถ้าไปฉันได้แน่นอนดาวเนี่ย
ไม่ไม่ ไม่คือคนอื่นก็สวยกว่าหนูเยอะไงคะ
นี
แต่ฉัน
ก็
่
ได้อยู่ดีฉันยิ้มสวย
ไอ้ที่เธอรู้สึกเอาเข้าเอาอย่างนี้ก่อนนิดนึงนิดนึงแล้วอย่างนี้เวลาเข้าสาวๆพี่เชื่อว่าสาวๆเวลาเข้าเฟชชี่อย่างเงี้ยหนุ่มๆจีบเยอะไหม
อืม
ก็มีบ้างนะคะ
ก็มีบ้าง
อืม อืม
แต่ว่า
มี
หนูเป็นคนแบบ ออกจะแบบดุๆนิดนึงถ้าสมมติว่าแบบมามองอะไรอย่างงี้แล้ว
ดุดุ
อ่า
แบบมองอยู่หน้าหนูก็จะแบบ มองอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
เป็นคนตาดุ
อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
มองอกฉันทำไมแทบจะไม่มีมีอยู่30อย่ามองเลย
ใช่เออ
ก็ไม่ได้นะอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบ
ก็ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหนุ่มๆในคณะเดียวกันหรือว่าหนุ่มๆต่างคณะ
ผายสู้หน่อย อืม
ที่มาแบบว่า มาติดพันบ้างอะไร
ส่วนใหญ่เป็นต่างคณะอะค่ะ
ต่างคณะ
ใช
อืม่เป็นคณะอะไรเยอะสุดครับ
คณะตลก
มาตลกรับประทานกับฉันอย่างเดียวเลย
คณะนี่หนูไม่เคยถามนะก็แบบเวลา
เหรอ
หรอ
ไปเจอกันอะไรเงี้ยค่ะแบบ
ถามแต่ว่าเลขบัญชีอะไรอ่ะ
ไม่เราให้เขา
อ๋อเราให้เขาเหรอ
เราไม่ได้ถามเขาสิเราต้องให้เขา
อ๋อเราต้องให้เขา
เออแล้วอย่างนี้มันจะมีแบบว่าหนุ่มๆเสียวๆบ้างไหมที่มาบอกว่ามาคารมคารมเสียวๆแบบฮาๆบ้างไหมบางคนมันจะมีพี่เชื่อว่าณปัจจุบันนี้มันจะมีบ้างแหละไอ้พวกเด็กรุ่นใหม่อ่ะจะชอบใช้มุกแบบว่าเก่าๆอะไรเคยมีเจอบ้างไหม
เออ อืม ครับ
ก็เคยเจอนะคะ
แปลกๆเป็นยังไงบ้าง
ก็ส่วนใหญ่แบบจะพูดจาแบบว่า เออเนี่ยทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยกินข้าวหรือยังมีคนป้อนไหมอะไรอย่าง
อืม
หรือไม่
เงี้ย
อืม
ถ้าไม่มีจะได้ไปป้อนอะไรอย่างงี้
อ่า
ใช
กินเองได้หรือเป่ล่า
ก็อันนี้ผมว่ามันก็ไม่เสี่ยวนะ
มันไม่
มันก็เป็นความเป็นห่วงเป็นใยนะ
มันไม่ได้เสี่ยวแต่มันรู้สึกว่าเพื่อ
สอนรู้สอนเห็นไง
สำหรับภาษาผู้หญิงจะคิดว่าเพื่อว่างเนาะ
อ่า
ใช
ไม่ถ้าเกิดคุณคิดอย่างเงี้ยแปลว่าคุณไม่ได้สนใจคนคนนั้น
่ ใช
ใช่ป่ะถ้าเกิดคุณสนใจคนคนนั้นเนี่ยเขาถามป้าอะไรมาก็เหอะนะ
่ คือ เราก็จะตอบเนาะ
จะสนใจอยากจะตอบอยาก่จะคุยต่อไปเรื่อยๆจะแบบ
นี จ้ะ
ใช่ค่ะ
เธอวางกันสิเธอวางกันสิเธอวางกันสิยังอยู่ได้เป็นครึ่งชั่วโมง
โอ้ย โฆษณานั้น10 ปีแล้วมั้งเนี่ย
ยังใช้อยู่ทุกวันนี้ครับรุ่นผมครับ
ยังใช้อยู่อีกเหรอเอาอย่างนี้นิดนึงน้องฟิล์มค่ะแล้ว
เออ
ด้วยความที่คิดว่าเราเป็นบุคลิกของเราเนี่ยด้วยนิสัยของเราเป็นคนแบบไหน
ก็เป็นคนเฮฮาค่ะรั่วๆบ้างคือเพื่อนๆเนี่ยก็จะแบบ
อืม
รู้เลยว่าเออเนี่ยเวลาคุยกับฟิล์มอะไรเงี้ยฟิล์มจะไม่ค่อยเก๊กไม่ค่อยอะไรก็จะแบบ
ค่ะ
อืม
รั่วเพื่อนก็จะขำอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เห็นบอกว่ามีเพื่อนเยอะใช่ไหม
ไม่ค่อยอายอะไรเท่าไหร่ ใช่ค่ะ
มันคือเป็นคนที่แบบว่า
อืม
friendly หรือว่าชอบแบบว่าเวลาไปไหนแบบเยอะๆค่ะ
มั่ว มั่ว
ไม่ใช่มัวค่ะ
ไอ้มั่วคือมีหลายคณะใช่ไหมอยู่รวมๆอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
เออครบมั่วครบมั่วไปหมดไงเออ
แรงใช้คำพูดอย่างเงี้ย ขยับมาทางพี่เหอะถ้าทางนั้นน่ะ
เอาได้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 แหมเจไม่ต้องส่งให้ผมขนาดนี้ก็ได้
ไอ้นี่ก็พอเลย ไอ้นี่ก็หาช่องทางไม่ได้เลยแพ้ลมตลอด
แม่ ให้ไม่ให้ผมหาช่องให้ผมหาดุ้นเหรอครับ
เออได้ได้ก็ดี
ไม่ดีนะฮะแล้ว
อ่ะนิดนึงนิดนึง
การประกวดเป็นไงบ้างเออได้ข่าวมีประกวด
เออเห็นบอกว่ามีประกวดด้วยใช่ไหมสองเวทีด้วยกันเวทีแรกนี่เป็นเวทีครั้งแรกเลยปะ
ใช่ค่ะ เวทีครั้งแรกก็คือ Gossip Girl อะ ค่ะ
Gossip Girl เมื่อ
อืม
ตอนนั้นอายุ15
ปีไหน
เฮ้ย
โอ้
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
18 19ค่ะ
19ก็เมื่อ4 ปีที่แล้ว
ใช่ ใช่ประมาณ3 ปีสี่
Gossip Girl แล้วเนี่ยคือครั้งแรกเราไปประกวดเองได้ไงคือมีคนชวนไปหรือว่าเราตั้งใจไปเองหรือคุณแม่บังคับหรือยังไง
คือส่วนตัวก็ชอบบ้านนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคุณแม่ชอบอะค่ะใช่
คุณแม่พาไป
คือ
คุณ
ความฝันตั้งแต่เด็กของคุณแม่ เราส่งต่อให้ลูก
คุณแม่แทนไง
คุณแม่คุณแม่
<laughs> พาคุณลูกแทน
คุณแม่บอกไม่ได้ทำไมฉันไม่ได้นางสาวไทยฉันไม่เข้าใจฉันไม่เข้าใจลูกฉันต้องได้
เขา แม่ชอบค่ะแม่แบบเอออยากให้ลูกไปประกวด
อยากให้ประกวดให้ไป
อืม
อะไรอย่างนี้
เพิ่มประสบการณ์แล้วเป็นไงบ้างสนุกไหมเวทีนี้เป็นยังไง
สนุกค่ะก็แบบได้รับประสบการณ์อะไรที่เราแบบยังไม่เคยเจออย่างเช่นเรียน acting เรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวทีแรก
เงียบมีประสบการณ์อะไรมากกว่านั้นปะ
แล้วนี้มันมีเป็น
มีปะ
ค่ะ
อะไรนะ
ประสบการณ์อะไรมากกว่านั้นนะแบบไม่เคยเจอ
อะไรคะ
อะไรดูทำไมต้อง
ประสบการณ์แบบไม่เคยเจอ
ดูมาทำเสียงกระลิบกระเหลี่ยมากเลย
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีอ่ะแบบตะกล้องทีมงาน
ไม่มีค่ะน่ารักทุกคน
น่ารักทุกคน
ค่ะ
รู้จักได้ทุกคน
รู้จักได้
อ่าดีครับดี
ไม่มีใครหึงเหมือนแกแล้วแหละจริงๆเห็นจากว่าเวทีนี้แล้วหลังจากที่เราประกวดกอล์ฟสิบแล้วเนี่ยแล้วต่อจากนั้นเรามีเวทีอะไร
อ่ะแล้วไงต่อนะ
ก็เมื่อปีที่แล้วเป็น Miss Motor Show อะค่ะ
อ๋อแสดงว่า ว่างเว้นมานานพอสมควรเลยเนาะ
ระหว่างนั้น3 ปีเก็บประสบการณ์ครับธิดาช้างธิดาเงาะธิดามังคุดไล่เก็บหมดครับสุรินทร์นราธิวาสปัตตานีไปหมดครับ
ระหว่าง ระหว่างนั้น
ไปเรื่อยจริงๆ
อืม
อ่ะ
ระหว่างนั้นก็แบบ มีถ่ายโฆษณาอะไรอย่างงี้บ้างค่ะแต่ว่าไม่ค่อยได้ประกวดเท่าไหร่แล้วก็มาประกวดเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ
อ๋อมีถ่ายงานบ้าง แล้วทำอะไรทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากไปงาน
อ่า
Miss Motor Show
ก็คือก็แม่อีกอะ
คุณแม่บอกคุณลูกไปดีกว่า
แม่เป็นคน แม่เป็นคนแบบว่าไปหาเวทีให้อะไรเงี้ยแบบ
อ
อืม
เออลอง่ไปดูไหมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคนไม่ค่อยเยอะด้วยอะค่ะก็เลยลองไป
า อืม ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างเห็นว่าได้รับรางวัลด้วยใช่ไหม
ค่ะรองอันดับสามค่ะ
ค่ะ รองอันดับสามโห
คือที่สี่
ใช่ค่ะที่สี่
ก็ถือว่าโอเคนะ
มีทั้งหมดห้าตำแหน่งแล้วก็มีรางวัลพิเศษหนึ่งตำแหน่งค่ะ
อ่า ก็โอเค
เพราะว่าแล้ว รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดมอเตอร์โชว์นี่เขาประกวดก่อนงานใช่ไหมเสร็จแล้วก็
ก่อน ก่อนมอเตอร์
อ่า
จะต้องไปอยู่ในงานไปเดินสาย
โชว์ใช่ค่ะก็เป็นเหมือนทูตให้งานเขาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> พรีเซนเตอร์
แล้วพอได้รับตำแหน่งแล้วก็ทำอะไรบ้างฮะ
เขาทำอะไรต่อแล้วนะตอนนี้คือยังอยู่ในตำแหน่งอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จะหมดประมาณเดือนมีนาเนี่ยค่ะ
มีนาก็คือบอกว่ารุ่นใหม่มาแล้ว
หมายถึงอะไรประจำเดือนนะครับ
ใช่
อย่างนี้ เฮ้ยแกเนี่ยเดี๋ยวก่อนแล้วอย่างนี้เราจะต้องมีทำอะไรไหมในเมื่อเราเป็นมิสพรีเซนเตอร์อย่างนี้เป็นมิสมอเตอร์
ไม่ใช่
ไม่ใช่มี
โชว์อย่างเงี้ย
อ๋อ คือตอนที่ได้รับตำแหน่งมาแล้วก็ต้องไปเป็นทูตในงานนะคะเป็น15วันก็คือแบบว่า
ค่ะ
อืม
ต้องคอยรับแขกผู้ใหญ่ของทาง
อื ม
มิดมอเตอร์โชว์ของมอเตอร์โชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทาง ค่ะ ค่ะ
พาเขาไปเดินดูตาม
เติมรู้ต่างๆแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีอะไรให้ทำอีกไหมหรือว่า
บูธต่าง ก็มีงานแบบทางบริษัทเขาจะให้ไป ทางของกังปีชาแนลแล้วก็
ค่ะ
อืม
ไป ร่วมเปิดสนามกอล์ฟใหม่ของท่านเจ้าของอะค่ะใช่
อะไรอย่างนี้ก็จะเป็นแนวๆอย่างนั้นนั่นเองนะ
ใช่ ให้ไปร่วมงาน
แล้วหลังจากนี้เนี่ยเรามีคิดไว้ไหมว่า เฮ้ยต่อไปเนี้ยคุณแม่ถามคุณแม่เรียกว่าเวทีไหนต่อคะคุณแม่ขา
ก็ตอนนี้ยังอะค่ะก็
ยัง
รอ
รอดูก่อนอะไรอย่างงี้ช่วง
รอก่อน
อืม
นี้ก็ต้องโฟกัสกับเรื่องเรียนนิดนึงเพราะว่าช่วงปีหนึ่งนี้มันจะถือว่า เรียนเริ่มจะต้อง
นี่ตอนนี้ปีอะไรครับ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งตอนนี้เฟชชี่
จะขึ้นปีสองเนาะ
ค่ะ
ปีหนึ่งขึ้นปีสองอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วเปิดร้านด้วย
อืม
ยังค่ะแต่ว่าใฝ่ฝัน
ในอนาคต
อ๋อคือฝันไกลเลย
ในอนาคตคือเป็นคนที่ชอบทานเหรอคะหรือว่ายังไงหรือชอบกินหรือว่าชอบแบบว่า drink หรือยังไง
ชอบทานมากแล้วก็แบบเป็นคนชอบดูร้านอาหารที่แบบเฮ้ยร้านนี้สวยเราก็อยากไปถ่ายรูปไปนั่งเล่น
อืม
ชอบบอกว่ามันมีมุมผู้หญิงไงจะต้องมีมุมแบบว่า
ไปกินข้าว ใช่ถ่าย
อ่า
แชร์เราอยากทำร้านที่มันเฉพาะอย่างนี้แล้วมีร้านไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมที่เราบอกว่าเฮ้ยเราชอบร้านนี้มากเลย
รูป
มีไหม
โหยหลายร้านนะคะพี่
เช่น
Why I Love you
อ่
อย่างนี้
อ่า
า
แล้วก็
ค่ะ
ช็อกโกแลตวิว
อ๋อชอบเป็น
แนวแนวเนี้
อืมสไตล์
ชอบแนว
ยค่ะ
นั้น
ชิลๆเนาะดู
ใช
เออ
่
แบบแนวชิลๆนั่นเองนะแล้วอย่างนี้ แล้วหนุ่มๆที่เข้ามาจีบเราได้เนี่ยเรามีสเปคไหมครั้งแรกที่เราบอกว่าสมมติผู้ชายเดินผ่านสักคนหนึ่งอะ
อืม
เรามองส่วนไหนก่อนส่วนแรกเลย
มองตาค่ะ
โอ้
ตาผม
ใช่เพราะว่า
ย
โตมากนะครับ
เป็นคนชอบผู้ชายตาตีค่ะ
ผมเลยบอกไงว่าตาผมโตมากครับ แล้วถ้าเราเป็นอย่างนี้ดีขึ้นไหม
จะชอบผู้ชายตาชั้นเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ชอบผู้ชายตาตีตาชั้นเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อ
จริงเหรอทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมพิศวาสคนตาติเป็นพิเศษอ่ะ
ทำไมมองคือเขาจะได้มองโลกแคบๆไง
เออ
เออจะไม่ต้องมองโตไม่จะได้ไม่มองคนอื่นไงมองแค่เราคนเดียวเพราะมองโลกได้แค่นั้นหรือเปล่า
อืม
คือเป็นคนชอบเด็กไงคะคนตาชั้นเดียวก็จะดูเด็กตลอดเวลา
ดูเด็กดูเด็กตลอดเวลาแก่ๆแล้วแกไม่ผ่านนะ
อ๋อดูเด็กตลอดเวลา ผมดูเด็กตลอดเวลา
ดูเหล็ก อย่าเอาเป็นว่าคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับน้องฟิล์มต่อนะใครที่อยากจะพิชิตใจเธอนะคะอย่าลืมที่เบอร์ 021674199 พักกันสักครู่ค่ะ
Yeah, yeah. What I